สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมมาจังหวัดชัยภูมิครับผม พอดีมาแวะซื้อเห็ดอยู่ข้างทางนี่พี่น้องครับเส้นช่องสามหมอชัยชัยภูมิช่องสามหมอนี่แหละครับ สิพาพี่น้องไปเบิ่งว่ามันมีอีหยังแน่ครับ ตามฤดูกาลเนาะพี่น้องเนาะ เออโอ้ยโดนๆจังได้มาพี่น้องครับเดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศพี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตถ่ายเด้อบรรยากาศพี่น้องในเบิ่ง ป้าดพี่น้อง มีหอดบ่เงาะสตอก็มี เอามันเทศพันธุ์ไหนนี่คือขาวจังจี
ขาวค่ะ
โอ้ ผมเคยเห็น ไปยัง อ่ะข้าวหยองก็เบิ่ง อ่าอัน คุณแม่เรียก โอ้ ยังก่อน นม เฮ็ดยังไงแม่น้ำหมากก่อน
จ้าเห็ดน้ำหมากเห็ดน้อยเห็ด
เฮ็ดน้ำหมาก อุ้ยเฮ็ดเพิงดอกครับตะลิ เนาะแม่นบ่
แม่นค่ะ
เออ อ๋อดอกกำเจียว อ้าวผักหวานยังมีอยู่เนาะแม่ เก็บมาเศร้าพงมาเศร้าดิ ครับ ไปพาพี่น้องเบิ่ง ครับ อินทผลัม กล่องละร้อย
ถุงละร้อยค่ะ ชิมได้ในตะกร้า
ชิมในแม่นบ่ครับ
ได้ค่ะ
มาตั้งกรุงเทพ นี่บ่ครับ
อุ้ย ถามซิมซื้อๆเด้
ฮะ
เพิ่นให้ซิมซื่อซื่อ
เออ
ชิมเนาะ
ลองเพลงให้ฟังก่อน
เดี๋ยวลองเพลงให้ฟัง จ้า
อ้วน
บ่มีของปลูก
อ้วนบ่น่ะ ไอ้ฝ่ายอยู่ใส่เนาะ
นั่นละ กรุงเทพ ฮะ แม่น ต้องให้อ่ะ
ร้อยห้าสิบเอาสิบกล่องแม่นเอาสิบกล่อง
พันเดียวกันบ่
ฉีกเอาเลย ชิมดู ชิมตรงนี้ก่อน เอาไปกองค่ะอ่า
อร่อยครับ
ร้อยห้าสิบจ้า นี่ได้
ถือกล้องให้มันถือกล้องให้มัน
เดี๋ยวอร่อย
ถือกล้องให้มัน
พร้อมๆกันเลยบอก
เอาใช่ไหม
แต่อันนี้เก็บมือเศร้านี่
แซ่บบ่
แซ่บกว่านะ
บ่
นี่นี่กองข้างหน้า
จักบาท
กอง
แมนอันนี้อันนี้ทำทำ
อันนี้กองร้อยห้าสิบ
ทำของวัน
ร้อยกว่าไหม เตรียมคนละหน่วย
จักบาท
เออ เอาไอ้
สำบาย สองกอง
โอ้ยมาฮะ
ไม่นะ
ซื้อกล้องเดียวให้ไอ้สองกล้องจ้ะ
เฮ้ยค่ะ ขอหาซิป
เออ อ่า ครับเด้อ
ลงทุนบุญแล้วนั่นน่ะ
อ้วนหลายหลายเอ้ยอยู่นี่ เลิกเราแล้วอ้วนเลย ครับ <laughs> เออใช่ครับ
<laughs>
เที่ยวยังละแม่เนี่ย ผักกาด
นู่น
เอาแอดชิมดู ขอพาร้านไปจีบกันเลย อ่าพี่น้องครับ มาแย่งกับนี่ จ้า สวัสดีแม่สวัสดีจ้า
<laughs>
เดี๋ยวพี่น้อง อีเมียเพิ่นว่าได้ไปใส่เบ็ดบ่ว่าซั่น มาได้ครบรอบมันอยู่ กำลังกำลังสั่งเบ็ดอยู่
กำลังเลี้ยงอยู่
แม่น
ไปถ่ายรูปแม่
แม่นท้องที่สองที่สามละ แม่นครับ
ไปเลยไปเลยไปถ่ายรูปเลย
มาแม่มา
ก็ต้องสีวัน
อ้วนเลยล่ะแม่
โอ้
เป็นอ้วน
ยคือสิคักเนาะ อันแต่ก็คือพวกอ้วนนังซี่ นี่แล้วสุขภาพดี ไปใส่มาน่ะ
มาจากกรุงเทพ
ซื้อหยังซอย
ที่ทำงานเนี่ย
ซื้อหยังซอยแม่ไปน่ะ เอาบอกพ่อซะ
<laughs> เอาติล่ะ บ่แล้วเอาติล่ะ จักบาทอะแม่บ่ข้อน่ะ
คือว่าพ่อไอ้แม่เอาไปกินกับปลาแดกเข้า
เออ
ถุงนึงเนี่ย
ถุงหนึ่งถุงหนึ่ง
เอาสามถุงห้าสิบรถ
เออเออเอาสั่น ลดห้าสิบบาท
เห็นบ่ อุ้ยแฟนคลับ
พ่อป่ะล่ะ
เนี่ย
พ่อพ่อ
อันอัน
พ่อพ่อ
ไปจังไงไปไหนไปก็กัน
เหลือซ่อนถุงไหนค่ะ
จ้า
ไปกับคุณแม่นกน้อยบ่
สตอจ้า
ไปได้จะฟังแล้ว
ฮะ
เอามาอินทบาทนำ
บ่ได้ไปนะแม่โดนแล้ว
โอ้
เล่นละครเล่นละคร
แต่มันนานมันต้องซื้อ
จ้า
ร่ำรวยร่ำรวย
ตั้งมาปลูกประเดี๋ยว
แม่ก็จะเปิดเรื่องกันละ
โอ้ยบักพ่อครับบัดนี้
บักข้อพ้นตะปู กินแล้วสิโชคดี
กินแล้วสิโชคดีถึงประมาณที่
โอ้ แตงจริงหอมนะเนี่ย
หอมจ้า
แตงจริง
เดียวนี่ดีด้วย
เอ้า มันก็แตงจริงๆแหล้วนั่นน่ะ
แตงจริงๆอ่ะ
<laughs> ใครบอกว่าแตงปลอม
คือคือ คือพอถ้าเป็นเด็กน้อยเนาะ
เนี่ย
ยึดในป่าปอไหม
อืม
เวลากิน เนาะ เออ ช่วงบุญเขาสากเนาะช่วง ถ้าเป็นเด็กน้อยไหม คือส่งเสียบเนาะ
<laughs>
<laughs> พอของเขาความหลังเนี่ยบัด อุ้ยจิกกันงาม
งามพริกหน่วยใหญ่ครับ
จิกกับแซ่บแซ่บนะจ๊ะเจ๊
เอ อ
เสียบ โอ้ย
จ้า
ได้แล้วซื้อแล้วพี่พี่นางซื้อแล้ว
เกิดว่า ให้เดียวกันละล่ะเนี่ย
อืม
ขอทายบรรยากาศให้พี่น้องถ้ากรุงเทพพาเพิ่นมาให้เพิ่นมาแวะ
พี่ได้ครับเฮ็ดเผิ่ง
จ้า
เออ
ตลาดอยู่หม้องใดก่อนเหรอ
ตลาดยุ
ตลาดห้วยไร่
ห้วยไร
ตลาด
เซ็นเซ็นอ่า
แกงขอชัยภูมิ
แกงขอชัยภูมิ
จ้า
อืม เซ็นอ่าสองสามบอเนี่ยเนาะ
งาน
เซ็นพี่น้องที่ไปตรวจเงี้ยวนั่นล่ะ
<laughs> ว่าแล้วบ่
นะ
ร้านอยู่ไสล่ะ
ใกล้แล้วข้างใน
ใกล้แล้วอีกสิบห้ากิโล
ยี่สิบห้ากิโล
พอดีละกันไว้ก่อนสำหรับเหี่ยวบ่ออก
กันไว้เดี๋ยวไปเยี่ยมบุญ
เหี่ยวของคนพอดีละ ผักหวานครับนี่ดอกกระเจียวครับ
หวานก็มีดอกกระเจียวก็มี
ดอกกระเจียวลืมธงเลยครับพี่น้องนี่
เออ
นี่แหละดอกกระเจียวลืมธงเข้ามา
อ่า สิบบาท ตกนอละ
สิบบาทก็โอเคเลยเนาะไอ้เนาะ โอ้ยเห็ด
เอาละ เอาของไทยพี่น้องเรื่อง
โอ้ยแกงเนาะ
เจียวผักหวานยัง
เดี๋ยว ทอดไหมสตอ
ฮะ
กินไหมสตอ
เอาอยู่บ่ เอาตัว
เออ
ไอเลียดไอเลียดผมไม่ได้ถือเงินลงมา ต้องให้แอดไอเลียดเดี๋ยวแอดแอดแอด
เอาละ เป็นมากินมา
เออกินกับตำบักหุ่งตัวบัดห่าได้
ตำมะม่วง
ทีนี้อันเพิ่นแกะไว้พี่โอ้มันมันบ่แซ่บเนาะบ่ต้อง
แกพ่อแซ่บ
เดี๋ยวบอกแอดซื้อก็ได้
เออ
ใจก็อยากพี่แล้วพี่อ้ายเฮ็ด
นี่ยังล่ะ
แกง
เฮ็ดฟอนเหรอ
เฮ็ดขอนแกงใส่
โอ้ย
เดี๋ยวให้บอกแอด
แล้วกระเป๋าเงินอยู่แต่น้ำผู้หญิงเนาะ
เดี๋ยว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 เอา
ผู้ชายบ่ได้ถือเงินเนาะล่ะเนาะ
<laughs>
ที่บ้านเป็นอยู่บ่
เป็นเฮ็ดกันละอ้ายให้ผัวเทื่อละยี่สิบบาท
<laughs> เป็นคือกันแล้วว่าซั่น
<laughs>
ว่า ผู้หญิงก็คือการเงินเด้ผู้หญิงการเงิน
อันนี้โลจักบาทก่อนนี่
สามขีดห้าสิบจ้าโลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
อ๋อโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ โอ้ได้อีหลีสภารับตัวนี้
แกง แกง
เอาไหมล่ะ
แกงอืมแกง
พี่ไม่ไปไหนพี่ไม่อ่ะ
แอดแอด
พี่ไม่ขึ้นรถหรอ บอก
เอาไอเล็ดไอเล็ดไอเล็ดฝากซื้อนะ
เพิ่นได้เฮ็ดแล้วเดะล่ะ
ตอนนี้
เพิ่นได้เฮ็ดเผิง
โอเคครับพี่น้องครับกะประมาณนี้แหละครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับเด้อนี่คือบรรยากาศบ้านเฮานะครับ ผู้ใดแวะมาอ่ามาจากกรุงเทพมามาจากทางใดครับขับผ่านมาก็อย่าลืมมาอุดหนุนนะครับเออเขาเรียกว่าอาหารตามฤดูกาลนะครับเพราะว่าสิเป็นเห็ดดอกกระเจียว เห็ดเพิงบักแตงโอ้มีสุยางสุแนวนะครับ เดี๋ยวมีหยังข้างหน้า คันมีหยังดีๆก็สิได้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ ขอบคุณหลายๆครับ